สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม ROV นั่นเอง เดี๋ยวเราไปลงแรงกันดีกว่านะจ๊ะเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลย มาจ้าก็มาอยู่ในเกมแล้วนะจ๊ะ เราเล่นเป็น Tulen Torrent ว่าจะปังขนาดไหนจ้า มากับ skin อวกาศหรืออะไรนะ skin สงกรานต์ใช่ไหม
It is the space around me
มี skin อยู่แค่นี้แหละ <laughs> ก่อนอื่นจ้า เต้นก่อนจ้า เฮ้ย แรงอยู่นะ พลังแฝงอ่ะ <laughs> ก็มาสิจ้า ก็มาสิจ้า เน่เน่เน่เร็วสิ เดี๋ยวหมดเวลา เกตฉันหมดเลย โถ
I have experienced this
อะไรอ่ะ หมดเลยเกิดเกต โอ้ย อุตส่าห์เก็บสแต็กได้ ปิ้ว ยิงมัน ยิงมัน เจ้าลุงกระสุนน้อย
Everything is in balance.
ไปเลย ดาวเคราะห์น้อย มาแล้ว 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 ไปเลย ดาวเคราะห์น้อย เลิศ สวย ปัง ยั่วมากจ้า ดาวเคราะห์น้อย ออก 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 ฝั่งนั้นมีตัวอะไรตัดเลื่อนเยอะไหมเอ้ย มีเวเลส งั้นออกอันนี้ก่อนก็ได้ เวเลส ต้นเกมยังไม่ค่อยนั่นเนาะ ยังดูดเลือดไม่ค่อยแรง
An ally has been defeated.
โป๊ะเข้าให้ เอ้ย ดีมากจ้า ดาวเคราะห์น้อย มีดาวเคราะห์น้อยดีอย่างนี้นี่เอง
Most peculiar.
วนค่ะวน
I have experienced this
ตอนนี้ด้วงหายจ้ะ ต้องระวังด้วงให้ดี มิฉะนั้นมันจะเอาชีวิตเราไป คาบุโตะอยู่ไหน คาบุโตะ คาบุโตะเคยพูดว่า
ก้าวไปบนวิถีแห่งสวรรค์ เพื่อปกครองทุกสิ่ง
ก็ประมาณนั้นนะจ๊ะ อาจารย์อาจารย์อาจารย์ยิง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 
Enemy has been defeated.
เออ อันติไปไม่ตายไง ระวังคาบุโตะนะเธอ
It is the space
เออผลักออกผลักออกผลักออก
that rules.
นี่แน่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 ยิงมันดาวเคราะห์น้อย วิคาบุโตะมาแล้ว อุ้ยลูกน้องบินเต็มเลย แหมคาบุโตะก็มีลูกน้องเหรอจ๊ะ บินล่อมตัว เออตอนบินมันจะมี ลูกน้องบินด้วย ไม่หรอกจ้ายังไม่ขึ้นบนนะจ๊ะ
Has been defeated.
เฮ้ยแครี่โดน
All serve their function.
อะจิ้ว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  เฮ้ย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 อ้าว เฮ้ยคาบุโตะโอ้ย เฮ้ยคาบุโตะได้อยู่นะเลื่อนอะได้อยู่ นี่คาบุโตะคาบุโตะ เออ ต้องอย่างนี้
Ultimate. An enemy has been
เฮ้ย เลิศค่ะไหลไม่ไหวหลุมดำไหลไม่ไหวแล้ว หลุมดำขอกลับก่อนนะจ๊ะ หลุมดำเปิดรูนะบัดนี้ อะจิ้ว
This solar
ด้วยพลังแห่งหลุมดำ เราจะเปิดรู หลุมดำจ้า รูอื่นไม่เปิดนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนะคาบุโตะไปบนหรือเปล่าไม่รู้ เห็นบินแวบๆ เดี๋ยวออกตัดเลื่อนนะจ๊ะ
Balance.
มาแล้ว เอ้ยนึกว่าจะโดนสตัน มันแอบอยู่แถวนี้แหละ นั่นไง นั่นไง
I have experienced this before.
วิ่งมาแล้ว วิ่งบนอย่าแตกนะ เฮ้ย เดี๋ยวคาบุโตะเข้า ไม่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  no no คาบุโตะมาแล้ว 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 เฮ้ย ช่วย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  เอ้า
Onslaught.
เออ ได้อยู่ได้อยู่ เออ เก็บสองไปเลยจ้า
Double kill.
แหมด้วงมาบังอันติไม่ได้เลย มาบังก็ต้องเจ็บอะนะจ๊ะ เฮ้ย เธอถอยค่ะถอย ถอยฉันไม่มีอันติ
An ally has been defeated.
อ้าวเฮ้ย ไว้ตายแล้วไว้ตายแล้ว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 
Enemy has been defeated. Onslaught.
เออ อย่างงี้สิ เลิศ คาบุโตะมาไหมคาบุโตะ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 อยู่ไหนคาบุโตะโตะว้ายว้ายไม่ใช่โตะค่ะ ปืนจ้ะแหมนึกว่าโตะจะมา โตะไม่มาหูโตะไม่มาก็เปิดรูหลุมก่อนจ้า หลุมดำจงเปิดณบัดนี้ ฟิว
Friend or foe,
มาแล้วจ้า
serve their function.
มากลางแล้ว อ้าว กลางแตกตอนไหนนะ แวนเอาเหรอ หรือ carry เอา เพราะเมื่อกี้นี้ carry ไม่ได้อยู่บน เคลียร์ creep ก่อนนะจ๊ะ
This solar system is most peculiar.
อุกกาบาตน้อยมาแล้วจ้ะ ดาวเคราะห์น้อยโจมตี อ้าว
Ally has been defeated.
มาแล้ว ดาวเคราะห์มาแล้ว อ้าว หมดเวลาแล้วจ้ะ ไผ่เออเลิศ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 วะ
Defeated.
ปิ้ว อ้าว ไม่โดนเลย
An enemy has been defeated.
ยิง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 
Space around
โหยเวเลสกลับต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะ เอามัน เออ
Been defeated.
สวยสวยสวย จังหวะนี้ยังไงป้อมต้องแตกแล้ว แตกแล้วจ้า ป้อมแตกไปแล้ว โอ้ยเยอะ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  ถอยก่อนจ้า ถอยก่อน อ้าว มาลอด มาลอดเธอจะมาเอาป้อมฉันมีได้ ตายแล้ว นี่ ไหลค่ะ ไหล ไหลได้นะ ไหลได้นะคำตัวอยู่ไหนไม่รู้ แต่ไหลได้จ้า อู้เวเลสละ เวเลส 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 ulti ไปก่อนจ้า ulti ไปก่อน ulti แล้วเปิดหลุมดำจ้า หลุมดำเอ๋ย จงเปิดณบัดนี้ ปิ้ว จังหวะนี้จ้า ทูเลนนำจ้า นำได้ไงไม่รู้ รู้แต่ว่าลาดอย่างเดียว <laughs> ขอได้ลาด
Your team has destroyed a tower.
คุณย่าเคยพูดเอาไว้ว่า มาจ้า ล่างเอาใหญ่เลย ลึกมากจ้า ล่างนี่ แตกลึกนะ หมายถึงป้อมนะ จัดป้อม ยิงป้อม เคลียร์ป้อม โป๊ะปะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ้าว ไม่ได้ช่วยเลย <laughs> ไม่นะแทง แทง ในป้อมนะแทง แทง โอ้ my god มันในป้อม ในป้อมก็ไม่สน โอ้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  หายาได้นะ หายาได้ หายาได้ เมื่อกี้ยาคิวอะ โอ้ เออ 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 เอ
เว่ยเซาเทียน
อ
วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
อ้าว
Vidalin Kosun Yan
โอ้ เมื่อกี้นี้จะดีอยู่แล้วว่ะ เสียเลย กำลังไปจ้าทุกคน รอด้วย รอด้วย เดี๋ยวไม่ได้ร่วมวง
This solar system is most peculiar.
โอ้ย ทำไมเดินช้าจัง รีบๆเดินเส มาแล้ว ถึงแล้วด้วย ถึงจุดหมายปลายทาง โอ้ย โดนสตาร์ทเลย เฮ้ย ด้วง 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 ไม่นะ แต่ได้คูลดาวน์อยู่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ได้คูลดาวน์ ได้คูลดาวน์ ถือว่าเราก็ไม่ได้เสียอันติอะนะ ฝั่งนั้นเหลือป้อมสองใช่ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใจเย็นจ้า กิ้ว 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 โอ้โห แรงอยู่นะ ไวโอ แรงอยู่นะ เดี๋ยวช่วยนะจ๊ะ ช่วยอันติจ้า ฮิวก่อน ไม่อยากกลับบ้านแล้ว หลุมดำมันทรยศ มันพบรักกับคนอื่น ฉันเสียใจ ฉันขอบัฟได้ไหม ทำไม ขอบัฟก็ไม่ได้ ชิ
Friend or foe, all serve their function.
โอ้ย อุ้ย มาหลอดกระโดด ยิงไปแล้ว ยิงไปแล้วจ้า ยิงไปแล้ว แต่ไม่ได้คิวนะ น่าจะได้ช่วยอยู่ บุกจ้า บุกโจมตี โจมตี โอ้ ด้วง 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 คาบุโตะ โอ้ my god นัวมาก โอ้ สตันค่ะ สตัน โอ้ my god นัว ฉันอยากได้ช่วยค่ะ ช่วยใครก็ได้ค่ะ เอาใครก็ได้ แตกแล้วจ้า ชนะไปนะจ๊ะ เย้ ชนะแล้ว ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
And
โอ้ย ได้ MVP ด้วยอะ ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย หลุมดำ ไม่ เป็นไง เอาไข่ออกมาจากหลุมดำด้วย เป็นไง เลิศ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ